ไม่บอกที่จังไหน
มันงงว่ามันเมียจะของว่างัน
แนมแล้วแนมอีก
เดี๋ยวหนูต้องทักทาย FC ก่อนขอเวลาสักหน่อยนะฮะ สวัสดีจ้า เรียกพ่อหน่อย วันนี้แม่มาไหมคะเรียกแม่ก่อน หนูชื่อน้องพลอยใช่ไหมคะ หนูชื่อพลอย ไหนดูอีกคนมานี่หน่อย
หนูชื่ออะไร
น้องพลอยเนี่ยหรือว่าแคทเมมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนลูก น้องเพชร น้องเพชรทักทายก่อน เอา น้องพลอย น้องพลอยสวัสดีจ้าก่อน วันนี้แอนอรดีไม่ได้มาบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะฮะแต่ว่าส่งตัวแทนมา เสียงปรบมือให้กับน้องเพชรน้องพลอยแน่ ใส่ผู้ใดเป็น FC ใจเกินร้อย FC น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงสูง ปีนี้300กว่าคน300กว่าชีวิตของหมอลำใจเกินร้อย อันนี้ผมไม่ได้เป็นควบคุยที่พี่น้อง300อีหลีหมายถึงรวมถึงเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าแล้วก็ขอฝากสองชีวิตน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นผ้าขาวพี่น้องทุกทุกคนซอยเลี้ยงซอยเกียร์บ่ว่าจะเป็นบอยสิริชัยก็เกิดได้ไงมาย้อนพี่ย้อนน้องพี่น้องลองพี่น้องเลี้ยงซอยจังได้มีวงเป็นของตัวเองเราก็ได้มี